วะ
มาแล้ว
ไปดีแคมกูมึงก็วันทีวะ เอาละครับวันนี้เราจะตามติดชีวิตฮีโร่บายอย่าไปสั้นๆครับเราจะไปอยู่ใกล้ๆเขา เอาเยียติดโป
แต่นะกระตุกแป๊บนึง
ออกลูก
โอ้
ไม่ไม่ทัน
โอ้ โอ้ลูกแกะเต็มเลย เราเขามีเมียมันแกะใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเอาแก่
<laughs>
เอาจนลูกแก่เกิดเลยเหรอ
มาเอาติดชีวิตฮีโร่บายตอนนี้กูอัดแล้วไปเดินตามไปเดินตาม
เขามีเมียเป็นแกะ อย่าว่าแต่มึงอัดเลย
เอาติดชีวิตฮีโร่บาย
กูก็อัด
ลูกเขาเต็มเลยเขามีแต่ลูกเขาเลย
ยอดแล้ว
โอ้ลูกเต็มเลย
สุดยอดแล้วเมืองทองไป สุดยอดแล้วเมืองทอง เอาติดชีวิตฮีโร่บาย ฮีโร่บายเนี่ยเป็นสิ่งมีเป็นสิ่งมีเขาเรียกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ
มันพลังงาน
พลังงานครับ นี่เราเจอเขาก็ต้องขออะไรเป็นครับ
นี่ผมก็คงไม่อัพรูปผมอัพเป็นคลิปเลยแล้วกัน
เนี่ยกูอัดอยู่เนี่ย
ฮะ อัพคลิปเลยแล้วกันไม่อัพรูป
เฮ้ย
โอ๊ย
เกาะจะพังอยู่แล้ว ฮีโร่บายขอลายเซ็นหน่อย ขอลายเซ็นหน่อย
เรามันวุ่นวายกับชีวิตเขามากเลยนะ
เอาเขาคนดังไหมครับ
ลำบากไหมนะ
ว่างเหรอวะ
ฐานบ้า
ฐานบ้าหืม
ฐานค่าฐานค่า
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
ขอไข่บอยไม้เนี่ยตาเบอร์ รู้แล้วกูรู้แล้วที่มาของไอ้นี่
อะไร
ลาบหมูน้ำตก นี่ไง
หมูน้ำตก
หมูน้ำตกมาจากอะไรนี่ไง
เขาบินขึ้นไปอีกแล้วอ่ะ ได้เวลาค่อยทำอะไรระเบิดอ่ะ
เขามาสร้างเฮ้ยเขาจะสร้าง Nether เลยอ่ะ
เอ้ยชิบหายแล้ว
มาแล้ว Nether มาแล้ว
แล้วมันอยู่แถวบ้าน
Nether Nether มาแล้วหนีแล้วหนีหนี
ไม้
โอ้
จะล่าวีเทอร์กันมา
ไปอ่ะ เต้ไม่ขโมยดาวกู
เขาทำอะไรนะ เฮ้ยไม่มีกระดูก
มา ไม่มีกระดูก
เออมีอยู่หกอัน เขาจะทำอะไรหมา
เขาจะเล่าหมา
เฮ้ยหนักใจคนเรา โอ้ยแหลกโอ้ยหมาเต็มเลย มานี่มา
มาไงหมาน้อย
เย้ อุ้ยแมว
เฮ้ยแมว
แมว
ไม่มีปลา
หมาแม่งไล่กัดกูอยู่เนี่ย
ไม่มีปลา ไอ้
ตัวอะไรวะแม่งก็
ไอตัวเนี้ยเขาเรียกอะไรนะ ชื่อตัวอะไรอ่ะปลาร้องไห้อ่ะ ตายซะ มันต้อง
เฮ้ยนี่มัน
เขาทำอะไรอ่ะเขาบอกเขาจะทำที่นอน เนี่ย
นี่ไง อย่ากูคีเอลินี่นะเว้ย
<laughs> เขาทำอะไรนะ
ยุ่งอะไรกูอันเดียโลนะเว้ย
เตะบอลน่ะ
มีมีปลาอีกไหมเนี่ย
กด เอฟ ห้า ดัน เชิญดันนี่
เตะบอลกันนะ
ดันดันดัน เนี่ยเตะบอล